เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
โอเค
คราวนี้เนี่ย เครื่องแอร์ครับ
ครับ
blower มันอยู่ข้างล่าง
อ่าครับ
แล้วคราวนี้เนี่ย ลมมันอัดขึ้นมาจากข้างล่างเข้ามาข้างบนแล้วเข้ามาข้างใน
อ๋อ
แล้วมันจะแยกออกไปอย่างนี้
อ๋อครับสองส่วนใช่ไหมครับ
คราวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าพี่ใช้สักปีหนึ่งนะ พี่จะมองว่าข้างล่างเนี่ยมันสะอาด
อ๋ออ่าใช่ใช่สะอาดข้างนอก
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่สะอาด
ข้างในใช่ไหมพี่
จริงๆแล้วมันข้างใน เพราะฉะนั้นเวลาพี่จะรื้อล้างพี่จะต้องแกะเหมือนผม
โอ้
ต้องล้างจากข้างในออกมา โฟมตรงนี้แกะไปเลยครับ
อ่ะ
จากอาจจะต้องเปลี่ยน
ขออนุญาต
ไม่เป็นไรมีโฟมอยู่แล้ว นี่เราแกะนี้ลงไป
อ่า
เห็นไหมครับ
โอ
มันจะเห็นแผงคอยแล้ว
้
แล้วคราวนี้เนี่ยเรายังฉีดไม่ได้นะพี่นะ
ครับ
เพราะว่ามันมีแผ่นกั้นเห็นไหมครับ
อ่าครับ
เราต้องแกะ ตัวสามเหลี่ยมตัวเนี้ย
โอ้โห
1ตัว2ตัว3ตัวอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน
โอ้
แล้วก็แกะด้านล่างนี้น็อตนี้อีกด้านละ2ตัว
ครับ
มันถึงจะยกแผงรังผึ้งให้เป็นอิสระได้ และถึงจะยกแล้วแบะออกมาอย่างนี้
ไปล้างอ๋อครับ
เพราะฉะนั้นมันสกปรกอ่ะ มันสกปรกข้างในนี้ครับ
อ๋อ
ในแผงนี้ในด้านในนี้ครับ
ครับอืม
ด้านในนี้ แล้วคราวนี้เนี่ย Aconatic รุ่น 7,000 BTU ถึง 9,000 BTU ไม่มีมอเตอร์ปั่นน้ำ เพราะฉะนั้นระบบน้ำมันจะไม่ระเหย แต่ลูกค้าหลายหลายท่านจะถามผมว่าอ้าวทำไมสมัยก่อนไม่เห็นต้องต่อท่อน้ำทิ้งเลย
อืม อ่า
เพราะว่าแผงคอยเย็นมันเริ่มเกิดการอุดตันแล้ว
อ๋อ
คราวนี้เนี่ยมันก็จะผลิตน้ำมามากกว่าปกติ
ครับ
ส่วนหนึ่งน้ำแล้วกันตัวปุ๊บ อยู่ตรงนี้ส่วนหนึ่งถาดรองตรงนี้ด้านหน้าส่วนหนึ่ง
ครับ
มีรูระบาย1รู เชื่อมจากด้านนี้ลงไปข้างใต้นี้
อ๋อ
ส่วนหนึ่งน้ำจะวิ่งตกลงมาจากด้านหน้า มาด้านหลัง
ครับ
น้ำมันจะระเหย
น้ำจะระเหย
แต่ว่าระเหยสู้กับระบบมอเตอร์ปั่นน้ำไม่ได้
อืม
ตรงใต้นี้ก็จะมีรูระบายอีกรูหนึ่ง
อืม
คราวนี้ใครที่มีปัญหาน้ำวิ่งเข้าไปใน blower หรือมีปัญหาเกี่ยวกับว่าน้ำมันไหลออกมานอกเครื่อง
ครับ
ต้องงัดต้องรื้อแผงอย่างเงี้ยแผงผงออกมาแล้วก็งัดออกมาขึ้นมาทั้งยวงเลยแล้วใช้รูใช้ลวดแยงรูจะมีรูอยู่ด้านใต้2รู
โอ้
คือการรื้อมันค่อนข้างที่จะยากถ้าเกิดว่า
ยาก
จะเลือกซื้อรุ่นอย่างเงี้ย เวลาล้างต้องล้างอย่างนี้ ส่วนใหญ่แล้วปีนึงก็จะเกิดปัญหาเรื่องลมเบาแล้ว
อ่าครับ
แล้วก็ตันแล้วนะครับ คราวนี้ในของพี่เนี่ยมีปัญหาเรื่องรั่วผมก็ต้องจะรื้ออย่างนี้เพราะว่า เดี๋ยวผมจะต้องเชื่อม ไม่รื้อปุ๊บเดี๋ยวก็จะโดนตรงโครงตรงจุดอื่น ก็คือว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องน้ำหยด
อ่า
นะครับแต่พี่ต่อท่อน้ำทิ้งด้านล่างเนี่ยถูกต้องแล้ว
ครับ
แต่ว่ายังไงมันไม่มีมอเตอร์ปั่นน้ำใช่ไหม
ครับ
น้ำมันก็ปริมาณน้ำก็ยังเยอะ
อ๋อครับใช่น้ำเยอะน้ำเยอะ
ไม่งั้นถ้าเกิดว่าพี่อุดรูปุ๊บเนี่ยอาจจะ ซื้อมาใหม่ๆอาจจะสักประมาณสักเดือนสัก2 อาทิตย์อาจจะต้องปล่อยน้ำทิ้งทีหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดว่า พี่ใช้ไปแล้วสักประมาณสักปีปีครึ่งแล้ว คราวนี้มันจะกลายเป็นว่าสักประมาณสัก2 วัน 3 วันน้ำเต็มแล้ว
ใช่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 
เพราะน้ำมันระเหยไม่หมด
ครับ
เพราะว่าแอร์มันผ่านการใช้งานแล้วแผงรังผึ้งคอยเย็น
ของผมทิ้ง
มันสกปรก
ทิ้งตลอดทิ้งตลอดอ่า
พี่ก็เลยต้องต่อไปแล้วเขาจะถามว่าต่อตรงไหน
อ๋อ
ก็จะแนะนำก็ต่อด้านล่าง แต่คราวนี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องถาดน้ำทิ้งตัน แบบว่ามันล้นถาดไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยเพราะว่ามันไหลลงไปข้างล่างไม่ได้เนี่ยปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็คงจะต้องต่อด้านบน
อ๋อ
เราเป็นการต่อด้านบนนี้คือการ เราลัดทางเดินน้ำมัน
อ๋อแล้วทางเดินน้ำ
เหมือนกับว่าถาดน้ำบนรองน้ำก่อน
อ่าอ่า
พอรองน้ำเสร็จแล้วปุ๊บมีรูระบาย ไหลลงมาตามช่องโหว่ลงมาด้านถาดน้ำด้านล่าง ถาดน้ำด้านล่างมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งเป็นตัว
อ๋อ
ตัดน้ำเวลาถ้าไม่ต่อท่อทิ้งปุ๊บเดี๋ยวพอปริมาณน้ำในถาดมันเยอะขึ้นนะปุ๊บ เซ็นเซอร์ลูกลอยมันก็ตัดแหละ
อ๋อเซ็นเซอร์ดู
พี่ก็จะต้องทำการปล่อยท่อน้ำทิ้งแล้ว
ต่อยท่อน้ำทิ้งบนอ่า
ก็ต้องจะต้องทำการต่อท่อทิ้งแล้วผมก็เลยว่าไม่มีผลอะไร ถ้าเป็นรุ่น 7,000 BTU หรือ 9,000 BTU Aconatic นะ ผมแนะนำให้ลูกค้าต่อท่อทิ้งไปเลย
อ๋อ
จะได้ไม่ต้องมาคอย ปล่อยน้ำไม่งั้นเดี๋ยวมันเครื่องมันก็ตัดเครื่องมันก็ตัด
ปล่อยน้ำ อ่า
คราวนี้เนี่ยจุดรั่วมันอยู่ตรงไหน นี่ไงพี่มาดูนี่เห็นไหม
อ่าอ่าใช่
เห็นไหมครับ
อ่า
นี่ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
นี่นะครับรูรั่วอยู่ตรงนี้
ใช่นี่อันนี้จุดนี้ยอดนิยมเลย
อ่า เห็นฟองขึ้นมาเลยครับ
ปกติแล้วมัน ก็ แตกตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ
แตกตรงนี้ประจำอยู่แล้ว มันก็ บวกกับพี่ปกติแล้วมันต้องแตกอยู่แล้วตรงนี้เพราะท่อตรงนี้มันสั่น
ต่อท่อ จังหวะพอดีใช่ไหมครับ
ใช่ทุกตัวเลยครับ Aconatic ท่อตรงนี้เวลาเดินแล้วจะสั่น
อ๋อ ครับ
มันก็เลยแตกตรงนี้ คราวนี้วิธีการแก้ก็คือว่าเดี๋ยวเชื่อมปุ๊บแล้วก็ต้อง ไม่ให้มันสั่นก็คือต้องกดระยะมันลงไป
ล็อก ล็อกล็อกอ๋อ
ปรับระยะ กดระยะท่อมันลงไปให้มัน เนี่ยถ้าเกิดว่ามันออกห่างมากเกินไปเนี่ย
ครับ
มันจะสั่น วันนี้ผมถึงบอกว่าบางทีผมซ่อมไปใช่ไหม
ครับ
แต่ท่อมันยังสั่นอยู่
อ๋อ อ่าใช่ที่ว่า
ผมถึงบอกว่าพี่ถ้าเป็นไปได้พี่จะทิ้งไว้ให้ผมสักประมาณสัก3 วันหลังจากเชื่อมแล้วผมก็จะได้เทสบางทีผมเชื่อมไปประมาณสัก2
อืม
วันแล้วแตกอีกแล้วที่เดิมเนี่ยครับ
<laughs>
อย่างเงี้ยยังโอเค แต่อย่างประเภทที่ว่าใช้แบบอายุการใช้งานมันแบบ ประมาณสัก 2 ปี
ยาวนาน อืม
มันเป็นตามดผมเชื่อไม่ได้
อ๋ออ๋อเหรอถ้าตามมดเชื่อมไม่ได้
เชื่อไม่ได้มันแบบมันกร่อนแล้วเชื่อไม่ได้
อ่า
และยิ่งสำคัญเลยนะไอ้พวกประเภทอลูมิเนียมเนี่ย
เนี่ยนะครับอลูมิเนียม
ถ้ามันรั่วเนี่ยปุ๊บเนี่ยเชื่อมยาก
อ๋อ
เชื่อมได้เหมือนกันแต่ต้องเชื่อมยากแต่เชื่อมยาก
นี่นะครับ
เขียนอย่างนี้
ไป อ่า นี่นะครับ
ตรงนี้อ่ะ
อันนี้กำลังทำการ เทส
ก็ถึงบอกว่าบางทีเชื่อมไม่อยู่ บางทีแอร์ใหม่ๆมาเนี่ย มาให้ผมซ่อมเนี่ย คือถ้าผมแกะปั๊บเนี่ยมันจะตัดการประกันเลย ถ้าบางทีใหม่ๆปุ๊บผมไม่ค่อยอยากจะซ่อม
อืม
แต่บางทีต้องแบบว่าต้องวัดดวงอ่ะคือถ้าแกะแล้วต้องวัดดวงว่า มันจะซ่อมได้ไหม ก็เจอเคสเหมือนกันว่ามันของใหม่แหละแกะมาอ้าวตายแล้วรั่วภายคอมเพรสเซอร์อย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ลูกค้าเขาก็ ทีเขารอไม่ไหวอ่ะ
ใช่ฮะ
เขารอศูนย์บริการไม่ไหว
อย่างนี้พี่ทำรอยไว้ผมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวจะเลย
ตอนนี้พี่ก็จะไปเติมน้ำยาที่ไหนก็ได้
อ๋อครับ
เพราะว่าผมทำหัวต่อแล้วปกติแล้วมันจะไม่มีหัวต่อ
อันนี้เป็นการ ดูแลลูกค้าอย่างดีครับ
อาจจะไม่ต้องวิ่งมาถึงผมที่นี่ก็ได้
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่แล้วช่างแอร์ไม่ค่อยอยากจะเอาเพราะว่ามันต้องมานั่งต่อหัวต่อไง
อ๋อเนี่ยนะ เฟซบุ๊ก
เชื่อมไม่ได้รุ่นแรงก็ไม่ได้
ครับ
เดี๋ยวขาด
เดี๋ยวขาดนะพี่นะ
เอ้า อยู่ไหม เชื่อมน้อยก็ไม่อยู่
ไม่อยู่
แล้วคราวนี้เนี่ยมันพอมันอายุการใช้งานมันเยอะๆปุ๊บเนี่ยตัวอื่นมันกร่อนเนี่ย
ครับ
พอมันโดนไฟปั๊บมันลามไปหมดแล้วครับแต่อันนี้มันแตกไง อาการท่อสั่นก็แตก
อ๋อการท่อสั่นแล้วแตกนะพี่นะ
ก็เชื่อมก็น่าจะไม่มีปัญหานะ นี่ก็รอเย็นโอเคครับจบที่แค่นี้นะครับ
โอเคเยี่ยมเลย